สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับการสังเกตม้านะครับ การสังเกตม้าการดูแลม้าอีกแบบหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เป็นสัญญาณชีพของม้าที่สำคัญนะครับ ที่เราจะเฝ้าระวังเพื่อให้เราสามารถดูแลม้านะครับ สังเกตอาการผิดปกติม้า วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสัญญาณชีพนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิร่างกายม้า มีความสำคัญอย่างมากครับเพื่อนๆ ครับ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุณหภูมิของม้าเราเนี่ยนะครับ อุณหภูมิภายใน ร่างกายนะครับของม้าส่วนใหญ่แล้วก็จะคงที่นะครับ ไม่ว่าสภาวะแวดล้อม รอบตัวจะร้อนหรือหนาวเพียงใด หากอุณหภูมิของม้าสูงเกินไป หรือสูงเป็นเวลานานๆ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของม้าได้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอุณหภูมิร่างกายของม้าปกติ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิ ปกติของม้าตัวเต็มวัยนะครับ จะอยู่ระหว่าง 98 ฟาเรนไฮต์ถึง 101.5 ฟาเรนไฮต์ หลายๆที่นะครับก็บอกว่า 99 ฟาเรนไฮต์ถึง 101.5 ฟาเรนไฮต์ ก็คือนะครับถ้าฟาเรนไฮต์คิดเป็น อุณหภูมิที่เราวัดได้ประมาณ 37.5 ถึง 38.5 องศาเซลเซียส จะเป็น อุณหภูมิร่างกายของม้าที่เราสามารถ วัดได้นะครับ วิธีการวัดเราก็จะใช้ประหลอดนะครับ วัดตรงที่บริเวณ ทวารหนักของม้านะครับ อาการไข้เล็กน้อยนะครับ เราก็อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ เพราะว่าบางทีอาการไข้ของม้านั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงมีภาวะผิดปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกม้านะครับ 1 เดือนนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ เฉลี่ยอยู่ที่นะครับประมาณ 37 องศานะครับ ถึง 38.5 หรือ 39 องศานะครับ ลูกม้ามีความเสี่ยงที่เกิดภาวะ ตัวร้อนเราก็ต้องรีบจัดการนะครับ อะไรที่สามารถทำให้เกิดอุณหภูมิสูงได้นะครับ อุณหภูมิร่างกายของม้าสูงได้นะครับ บางทีอุณหภูมิร่างกายของม้าที่สูง อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ ออกกำลังกายอย่างหนัก อย่างเช่นเราออกเทรล มีการ canter มีการควบตลอด อุณหภูมิร่างกายก็จะของม้าก็จะสูงขึ้น แต่ไม่ถือว่าเป็นเหตุฉุกเฉินนะครับ ตราบใดที่อุณหภูมิกลับมา เป็นปกติภายใน ประมาณ 90 นาทีหลังจากทำงานเสร็จนะครับ สังเกตว่าเวลาเรา วิ่งม้าเร็วๆนะครับ อุณหภูมิร่างกายม้าก็จะสูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประการที่ 2 สาเหตุที่ทำให้อุณหภูมิสูงได้ คืออาการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อนะครับ โดยเฉพาะการติดเชื้อแบคทีเรีย ที่ผมมีประสบการณ์ก็คือบางทีม้านะครับ ม้าเป็นหนองในพื้นกีบ เกิดการกัดหนองเกิดขึ้นรองช้ำ ก็จะทำให้ม้ามีไข้สูงได้เนื่องจากการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยปกติแล้วอาการไข้สูงที่เกิดจากอาการเจ็บป่วยหรือติดเชื้อ จะมาพร้อมกับอาการอื่นๆด้วยนะครับ แต่บางครั้งนะครับ อุณหภูมิร่างกายอาจเป็นสัญญาณเตือนแรกสุดว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าเราไม่สามารถวินิจฉัยเองได้ ก็ต้องแจ้งสัตวแพทย์ให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายของม้าสูงได้ เช่น การฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนบางชนิดนะครับ อาจทำให้ม้าบางตัวมีอุณหภูมิร่างกายสูงมากขึ้น เพราะว่าอุณหภูมินะครับเป็นการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อวัคซีน หรืออาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อบริเวณที่ฉีดก็ได้นะครับ เราก็ต้องเช็คตำแหน่งด้วยว่า อาการติดเชื้อบริเวณที่ฉีดถ้าเราไม่มีการ sterile นะครับ ไม่มีการ ลงแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนก็อาจจะเสี่ยง ต่อการติดเชื้อที่ฉีดนะครับ สังเกตได้ง่ายว่าถ้าเราฉีดยาม้าแล้ว ม้าปวดคอมีการบวมร้อนที่คอ สิ่งเหล่านี้เราควรที่จะปรึกษาสัตวแพทย์โดยเร็วนะครับ ความเครียดนะครับจากความร้อนหรือโรคลมแดดของม้าก็จะทำให้ อุณหภูมิร่างกายม้าสูงขึ้น เช่นกันนะครับ อาจจะเกิดขึ้นจากม้าที่ป่วย ทำงานหรือเครียดในสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น สัญญาณชีพจรก็จะเต้นเร็วขึ้นนะครับ หอบ เดินเซและอ่อนแรง ขาดน้ำม้าที่มีอาการเหงื่อออกน้อยมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคลมแดด ควรพาไปพบสัตวแพทย์ทันทีนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่า สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่างน้อยที่สุดที่ผู้ดูแลม้า สามารถที่จะสังเกตได้ก็คืออุณหภูมิร่างกายของม้านะครับ อุณหภูมิร่างกายของม้าก็จะเป็นสิ่งที่ ส่งสัญญาณถึงว่าม้ามีภาวะผิดปกติ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัส แบคทีเรียที่ผมเจอส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากที่พื้นกีบนะครับ หรือกีบมีปัญหา มีการกัดหนอง มีการติดเชื้อหรือเป็นไข้ลงกีบ สิ่งเหล่านี้นะครับ เราสามารถเช็คได้ง่ายนะครับ มีประหลอดวัดนะครับ วัดนะครับ โดยที่เราใช้ประหลอดนั้นนะครับ ทาวาสลีนเล็กน้อยปลายประหลอด แล้วก็วัดอุณหภูมิที่ทวารหนักของม้านะครับ พอค่อยแหย่เข้าไปนะครับ ให้ลึกประมาณ 1-2 ข้อนิ้วนะครับ หลังจากนั้นปรอทก็จะสามารถวัดอุณหภูมิได้ อุณหภูมิที่อยู่ในช่วงปกติของม้านะครับ ย้ำนะครับ อุณหภูมิที่อยู่ในช่วงปกติของม้านั้นอยู่ที่นะครับ 37.5 ถึง 38.5 องศาเซลเซียส หากมากกว่า 38.5 องศาเซลเซียสแล้ว แสดงว่าม้ามีไข้นะครับ ม้ามีไข้ ให้เราพยายามค้นหาสาเหตุของอาการมีไข้เหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ กับม้าของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแล เราควรมีการฝึกม้านะครับ ให้ม้ามีความนิ่งนะครับ ไม่หวาดระแวง เราก็จะสามารถดูแลม้าได้เช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วที่ผมสังเกตนะครับ เวลาม้าเป็นไข้นะครับ ม้าเป็นไข้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วม้าจะไม่ยอมกินอาหารนะครับ หรือไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ ให้เราสังเกตว่าถ้ามีไข้นะครับ เราก็ควรปรึกษาสัตวแพทย์นะครับ หรือให้ยาลดไข้นะครับ ให้กับม้าด้วย ค้นหาสาเหตุของการเกิดไข้ เช่น ถ้ามีไข้นะครับ จากฝีในพื้นกีบนะครับ ไข้ขึ้น เราควรที่จะมีการเดรนนะครับ เขาเรียกว่าเปิดช่องทางให้หนองหรือฝีนั้นออกมาก่อนนะครับ ให้ยาฆ่าเชื้อ ให้ยาแก้ปวดนะครับ ถ้าเราสามารถทำเองได้ ถ้าไม่สามารถทำเองได้ ให้เราปรึกษาสัตวแพทย์ ง่ายๆที่สุดนะครับ ถ้าเราอยู่นะครับ หมั่นพึงสังเกตอาการของม้า แล้วก็เช็คนะครับ โดยเฉพาะอุณหภูมิร่างกายนะครับ อยู่เรื่อยๆ ถ้าม้ามีภาวะผิดปกติ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับ